โลดแล่นในวงการมานานนะคะ แต่ว่าเพิ่งก้าวสู่งานแสดงซีรีส์วายเรื่องแรกเลยค่ะ คือเรื่อง Make A Wish นะคะ ภารกิจนายเทวดาสำหรับ สอง หนุ่มค่ะไนกี้ นิธิดลและยูโด ธรรม์ธัชนะคะ ซึ่งในเรื่องเนี่ยไนกี้เขาก็รับบทเป็นเทวดา ส่วนยูโดค่ะ รับบทเป็นคุณหมอ ทั้งคู่บอกเลยว่าเหมือนได้เปิดโลกใหม่ ได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างค่ะ แถมในกองก็ยังสนุกสนานกันมากๆ เรียกว่าติดใจอยากเล่นเรื่องต่อไปเลยทีเดียวค่ะ
นะ อ่ะ มาพูดมาพูดถึงนักแสดงที่เหลือคนอื่นๆบ้างนะฮะนอกเหนือจากเราสี่คนแล้วเนี่ยมีใครอีกที่เราอยากจะพูดถึง
ก็ถ้าเป็นถ้านับซีรีส์นับซีรีส์ก็เป็นเรื่องแรกครับ แต่จริงๆผมเคยผ่านเป็นละครที่เป็น
วาย
วายมาก่อนทางช่องสามก็คือคุณหมีปาฏิหาริย์
คุณมีปาฏิหาริย์
ก็เอาจริงก็ไม่ได้มีความต่างกันเท่าไหร่ในแง่ของการทำงานนะครับ แต่โอเค เวลาเราไปออกงาน ออกงานอีเวนต์หรืออะไรอย่างเงี้ยที่เป็นแบบงานงานเดินพรมหรืออะไรที่เป็นวายอะไรเงี้ยครับจะมีความที่แบบว่าเรารู้สึกว่ามัน เหมือนเป็นโลกใหม่ของเราดีกว่า เราไม่เคยเจออะไรเงี้ยเหมือนพี่ไนกี้เหมือนกันปะความรู้สึกเหมือนกัน
ใช่ ใช่ผมเองก็มันผมเองก็ไม่เคยวายนะ อันนี้คือวายเรื่องแรกของผมเหมือนกัน
เอาแล้ว
ส่วนก่อนก็เป็นแบบเป็นสไตล์แบบ
ลอง
แอล จี บี ที คิว อะไรประมาณนั้นเป็นเรื่องหนักๆ เป็นเรื่องเกี่ยวกับอ่าชีวิต แต่ว่าอันเนี้ยเป็นเหมือนเนี่ยผมก็เพิ่งมาเข้าใจว่าอันเนี้ยคือวายคือเนี่ยคือซีรีส์วายก็เพิ่งเคยเคยทำงานก็รู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งโลกใหม่เหมือนกัน ครับผมน่ารักมาก happy นะเออ
ความความน่ารักเป็นยังไงคะพูดถึง
ก็เหมือนผมได้มาเจอน้องๆแต่ละคนอย่างเงี้ยไม่ไม่ว่าจะเป็นอ่าน้องพลน้องฟุกน้องยูโดเงี้ยผมรู้สึกว่าเอ่อทุกคนน่ารักไงแล้วก็เราทำงานด้วยกันแล้วรู้สึกเอ่อ happy อ่ะแล้วก็บรรยากาศในกองไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้จัดพี่กินะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นทั้งอ่าผู้กำกับอ่าแต่ละคนอ่ะรู้สึกว่าทีมงานคือมัน มันเป็นอีกอีกหนึ่งแบบที่ไม่ใช่แบบละครละครอ่ะมันก็คือทุกคนแบบมีความสุขมีความ อ่า เฮฮากันในในในกองถ่ายรู้สึกว่าเออมีความอยากอยากที่จะมาทำงานอ่ะเพราะมันมันแค่หกตอนเองเนาะเวลาที่เราทำงานด้วยกันอ่ะมันมันไม่ได้มากเหมือนเอ่อละครที่เราถ่ายกัน ยี่สิบกว่าตอนใช่ครับรู้สึกว่าเออมาแล้วรู้สึกเล่นแล้วอยากมาเล่นอีกครับผมนะ
คุณที่ติดตามชม Good Morning Inside ทาง True Insight ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกการรับชมแบบสด ๆ เลยละค่ะ ยังสามารถกดไลค์ในแฟนเพจใน Facebook ของเราที่ True Insight ได้ รวมถึงลิงก์อื่น ๆ ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ